ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง FC เด้อค่ะเด้อที่เขามาติดตามทางช่องเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อเห็นสอบถามเขามาหลายโค้งสุดท้ายปู่เปลี่ยนบ่แอดปู่เปลี่ยนบ่แอดสำหรับแนวทางปู่สายสหายหรือว่าปู่578 FC แฟนช่องกะยังสอบถามเขามาคือเก่าว่าปู่เปลี่ยนตัวเลขบ่สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เอา แอด ได้มาแล้วเด้อค่ะเด้อพิจารณาเมือง เปลี่ยนบ่เปลี่ยนพี่น้องกะเมืองเอาเพราะว่าปู่ก็ย้ำอยู่แล้วว่า ปู่บ่เปลี่ยนเลขเนาะค่ะเนาะเอาไป เมืองน้ำกันค่ะสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายปู่สายสหายหรือว่าปู่578ค่ะจวดสายตรง แอดบ่ได้รับดอก <laughs> ก็เลยโทรกลับหาปู่ เพราะว่า ปู่ก็เลยว่า นิมิตดีหลาย เด็ดหลายพี่น้อง FC อยากให้ลงคลิปให้พี่น้อง FC ผู้ที่เป็น FC ปู่578หรือว่า ฉายานามในทางช่องก็คือปู่สายสหายค่ะพี่น้อง FC เพิ่นนิมิต เด็ดสุดๆเลยสำหรับแนวทางวันที่16กันยายนนี้เฮ็ดนี้ก็แตก พี่น้องกะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเมืองเด้อค่ะเด้อเอาก่อนที่สิไปฟังนิมิต ปู่เนาะค่ะเนาะแอดก็จะมาทบทวนแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้าย ของปู่สายสหายหรือว่าปู่578เนาะค่ะเนาะไปนำกันพิจารณาเมือง สำหรับแนวทางงวดนี้ปู่ กระชับให้เน้นๆเค็งๆคักๆเลยพี่น้อง FC ผู้ใดที่ ยังบ่ทันได้หยิบได้จับกะพิจารณาเมืองเพราะว่าตัวเลขของเพิ่นให้มาตั้งแต่ตองวดเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดที่ติดตามปู่สายสหายอยู่ บ่ว่าจะเป็นเลข สุดลอยมาไล่มันลงเลข3หรือว่าจะเป็นเลขชุดดับงวดที่แล้วก็ดับ72อยู่อีหลีค่ะพี่น้อง FC เลขดับแอดก็ให้ไปแล้วเห็นคอมเมนต์เข้ามาอยู่ ว่ายังบ่ทันได้เลขดับปู่ แต่ว่าทางช่องลงไปแล้วเด้อไปในคลิปก่อนๆคลิปนี้จะเอากระชับที่สุดก็จะเอา ชุดบนชุดล่างแล้วก็นิมิตปู่ที่เพิ่นว่าเพิ่นโอ้ฝันคักฝันเนี่ย นิมิตคักหลายยิ่งอยู่สัตยิ่งอยู่เบิดขึ้น อ่ะเดี๋ยวแอดจะใส่กล้องหลังเด้อพี่น้อง FC เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะใส่กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดทุกๆคลิป ของทางช่อง ถ้าลงยามใดมันก็จะดีดขึ้นไปเลยสำหรับผู้ใดที่ใส่กระดิ่งอยู่มุมขวามันจะเป็นกระดิ่ง รูปกระดิ่งนะพี่น้อง FC กดตึ๊บเทียนึงกดติดตาม มันจะแจ้งเตือนมันจังสิได้บ่พลาด เนาะค่ะเนาะจะได้ว่าถามว่าแอดลงไปนะคะเด้อเอาเดี๋ยวไปเมืองแนวทางนำกันปู่สายสหายค่ะพี่น้อง FC สำหรับเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะที่ ตามที่ปู่บอกก็คือปู่บอกว่ายังย้ำคือเก่าว่ามันสิออกอยู่ในขันน้ำมนต์ หลายท่านหลายคนยังไม่ได้เห็นขันน้ำมนต์ปู่สายสหายเด้อ เอานี่กับเมืองขันน้ำมนต์ประกอบกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปู่ว่ามันสิออกอยู่ในนี้ปู่มั่นใจ เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจให้พี่น้อง FC สำหรับ ขันน้ำมนต์แตกแน่เพิ่นว่า อ่ะ เดี๋ยวแอดจะเขียนให้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทาง ปู่สายสหาย ปู่สายสหายนะคะตัวใหญ่ๆปู่สายสหายหรือว่าวงเล็บ ปู่578เนาะค่ะเนาะแนวทางวันที่ 16/9/65 บนก้อนนานั่นเลยตั้งแต่ตอนที่ปู่ปล่อยออกมาเอาแอดจะให้ดูนะคะบน59 85 50 53นะพี่น้อง FC ชุดบนของปู่ นะ แต่ว่ามาโค้งสุดท้าย มาโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็คือมือนี้ นะ ดูประกอบการตัดสินใจได้พี่น้อง FC เด้อ หลายท่านหลายคนยังถามหาอยู่มาครบบนมาครบล่าง มี3มี9มี8มี5ครบล่างมี3มี6มี8มี7นะคะ อันนี้เป็นแนวทางที่ปู่ยังไม่ได้ตัด บนมี59 85 50 53นะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายปู่ฟันมาหางเดียวเลยพี่น้อง FC เด็ดสุดๆนะคะ เด่นบน ชุดเดียวคนว่า เด่นบน ชุดเดียว ตัวเลขได้พี่น้อง FC ได้เพิ่งประกอบกับขันน้ำมนต์ด้วยนะคะ ดูประกอบกับขันน้ำมนต์ด้วย ปู่จับมาให้3 8 5 3 5 8หรือว่าผู้ใดจะหมุน ให้หมุนอยู่ในนี้ นี่แหละบน เด่นบน 3 8 5ก็จะเหลือจากปกติมี5 9 8 5 5 0 5 3เหลือชุดเดียวเด่นบน3 8 5กลับเอาอยู่ในนี้พี่น้อง3 8 8 5 3 5ก็คือเด่นบนอยู่ในนี้แต่ว่าปู่ตัดมาให้แล้ว8 5 5 8เด่นคัก เด้อพี่น้อง FC เด้อกระชับเข้ามานะคะ ล่าง แต่ว่าล่างนี่ปู่บอกว่าไม่ต้องกลับ ล่าง ล่างนี่บ่ต้องกลับเลย ล่างนี่มี36 37 38แต่ว่าโค้งสุดท้ายปู่ให้มาสำนีพี่น้อง FC นี่ให้มาตั้งแต่ต่องวดเลยนะคะนี่บ่ต้องกลับเลยพี่น้อง FC เด้อล่างปู่สายสหายหรือว่าปู่578เนาะค่ะเนาะ มื้อคืนนี้ที่นี่ที่เกี่ยวกับเลขตัวนี้ <coughs> ปู่ว่าปู่นิมิต ว่ามีผู้เอาปืนมาให้ปู่ บ่เห็นด้านบนเห็นแต่ทางใต้ลงมาส่วนทางใต้ลงมาเนาะค่ะเนาะเป็นผู้ใหญ่ๆปู่ว่า ร่างดำๆใหญ่ๆเอาปืนมาให้เอามาให้ปู่ไว้ป้องกันโตเด้อพี่น้อง FC เด้อ เสียงอาจจะดังหน่อยนะเพราะว่าข้างบ้านเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่เด้อพี่น้อง FC เด้อ ปู่นิมิตว่ามีผู้ร่างใหญ่ๆดำๆใหญ่ๆแต่ว่าด้านบนเพิ่นบ่ได้เห็นเพิ่นเห็นแต่ช่วง <coughs> หน้าอกลงมา ดำๆใหญ่ๆเอาปืนมาให้ปู่ปืนนี่ยังพี่น้องปืน.38นะคะ ปืน.38อยู่ในขันน้ำมนต์เมืองดีๆเด้อปู่ว่า แอดจะเขียนไว้ ทั้งใต้นี่ว่านิมิตแต่ว่าปู่กับฝากว่าให้ พี่น้องพิจารณาเมืองเอา เพิ่นนิมิตว่ามีคนมาเอาปืนมาให้ มันก็จะเป็น 0.38 ปู่เอามือข้างเดียวรับก็คือเดมือไปข้างซ้าย ไปเอาปืนนำผู้ที่วันว่าล่างใหญ่ๆดำๆคิดว่าเป็นปูดำเนาะพี่น้อง FC เนาะส่วนตัวแอดเด้อนี่เด้อ แอดบอกกับปูแอดกับบอกปูว่าเป็นปูดำบ่นะ <coughs> พี่น้อง FC กะฟังเมืองพิจารณาเมือง เอาปืน.38มาให้ปู ว่าเอาไว้ป้องกันตัวปูก็เอาไป เอามือไปเดเอาข้างซ้าย น่าจะเป็น5ไหมมันก็อยู่ในนี่นี่จะเป็นหรือว่าถูกแล้ว นะคะแต่ถ้า.38มันก็อยู่นี่ เราแอดก็ถามปูว่าปูได้ยิงบ่ปูว่าใส่จนเบิดแม็กพี่น้อง FC นะคะยิงอยู่รั่วเลย สู้กันสนั่นปูว่าจนว่ากระสุนเบิดพุ่นละพี่น้อง FC ปืน.38พี่น้อง FC เห็นเป็นยังไง นี่ก็คือโค้งสุดท้ายแล้วแนวทางจากปู่สายสหาย เพิ่นฝากมาให้ FC แฟนช่องเอาเลยอาจจะตั้งขึ้นนะคะ จะได้ถ่ายง่ายๆเพราะว่าหลายท่านหลายคนเพิ่นก็บ่เห็นอาจจะได้ดู จะได้เมืองขันน้ำมนต์ประกอบพร้อมนี่แหละค่ะพี่น้อง FC มือคืนว่านนี่เพราะว่าแอดโทรหามือคืนเนาะ เศร้ามากก็คือมือนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นนิมิตเพิ่งนิมิตไป เอาปืน.38นี่แหละพี่น้องเอามือข้างซ้าย ไปรับเอาน้ำปูดำ องค์นี้ องค์นี้ก็ต้องเป็นปูดำแล้วพี่น้อง FC เพราะว่าในวัดเพิ่นมีเนาะค่ะเนาะ เอากับพิจารณาเมืองกับปู่กับฝากมาว่า มีจังสี่แหละนิมิตจังสั่นล่ะดีแล้วนะนิมิตดีแล้วหรือว่าเลขที่ถูกแล้ว385นี่บ่ จุด38เด้ปู่ว่า มันก็อยู่ในนี้อยู่แล้วกับพิจารณาเมือง มีซ้ำนี่เด้อค่ะพี่น้อง FC โค้งสุดท้ายแล้ว มื้ออื่นก็สิเฮตึมๆแล้ว นะคะเนาะ จำซื้อเด้อจำซื้อปู่เด้อค่ะเด้อปู่สายสหาย เผื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะพี่น้อง FC เนาะหลายท่านหลายคนก็คิดฮอดปู่ คอมเมนต์สอบถามเข้ามาทางไลน์ ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาวงเล็บไว้นำก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละ คือแนวทางที่พี่น้อง FC เฮารอคอยตามหาอยู่ มีซ้ำนี่ เน้นล่างบ่ต้องกลับ มีซ้ำนี่แต่ต่องวดเลยพี่น้องนะคะ ให้เฮงๆเด้อพี่น้อง FC เด้อ เอาผู้ใดมักผู้ใดชอบนำแนวทางปู่578กับพิจารณาเมืองเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้เฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะ